สวัสดีสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอ่อขายหัวเครื่องมาจากญี่ปุ่นนะฮะอันนี้มาจากญี่ปุ่นทั้งคู่เลย นะฮะคู่นี้เอาเท่าไหร่นะสามพันสองรวมส่งไม่ต้องแยกเนาะ
ไม่แยก
ก็คือไปทำได้เลยมีไฟทั้งคู่หมุนเครื่องหมุนทั้งคู่ นะฮะ นี่อันนี้ครบแต่ถังแตก
โอ้ถังแตก
อ่าแต่อันนี้ถังดีเอา อันนั้นนะครบเลยย้ายถังนี่ไปใส่นู่นน่ะได้หัวแล้วเนี่ย แล้วเนี่ยเก็บไว้ทำอะไรเป็นโรบินศูนย์สี่นะ คาบู มีคุณนี้
มีครอบมีอะไรด้วยเลยอ่ะ
เออนี่เอา สามพันสองรวมส่งเนาะเราก็ให้ไป
อันนี้สมบูรณ์เลยเนาะทั้งกองทั้ง
ดิบๆเดิมๆใช่
แต่แต่ตัวนี้ก็ก็มีคาบู
ดิบๆเดิมๆอันนี้มีคาบูไม่มีคอยนะตัวนี้นะ ใช่ไหม
อืม
ทำไมมันมาโบอย่างนี้วะ มาจากญี่ปุ่นนะเนี่ยพี่คอยไม่มี เอ่อลานลานไม่มี
สามพันไป
ล้อล้อแม่เหล็กไม่มีสามพันเนี่ย
อืม
สามพันรวมส่งเนาะ แต่ตัวนู้นน่ะสมบูรณ์แล้ว
แต่ว่าแค่เอาถังเนี้ยมาใส่เนี้ยแล้วจบแล้ว
แล้วก็นี่ทำอะไร
อ่าหาหางมาชน
เออ
คาบูแท้
แท้หมดอ่ะมันมันเพิ่งลงตู้มาสภาพนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็สามพันรวมส่งไปเนาะคู่นี้เนาะ อ่ะเผื่อใครสนใจนะ นะครับ
แกะออกมาเสื้อลูกเขาวิ่งไม่ได้ละอาจจะเขาวิ่งเลย
<laughs> อ่ะตัวนี้สมบูรณ์ย้ายถังมาใส่ก็น่าจะเรียบร้อยเช็คล้างขบวนเองนะครับไฟมีนะครับเช็คแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ